ยางเป็นโรคใบด่าง มีวิธีแก้ไขหรือรักษาไหมครับ ตอบคำถามคุณพี่นอไผ่ชงครับ ยางเป็นโรคใบด่างนะครับ หรือว่าใบจุดๆแบบนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับว่ามียาอะไรที่จะช่วยได้บ้างนะครับ ยาที่เป็นยาเคมีนะครับ เราหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ ยาที่หนึ่งครับเบนโนมินนะครับสองคาเบนดาซิมนะครับสามซัลเฟอร์ไตดีมอบสี่กำมะถันผงครับ อันนี้คือยาเคมีนะครับ หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับ มารักษามันนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งครับ ใครที่มีปุ๋ย 4 ป 5 ป อยู่ในมือ ก็รักษาโรคนี้ได้เช่นกันครับ อันนี้คือผลงานของ 4 ป 5 ป นะครับ แก้โรคทางใบได้ เหมือนกันครับกับยาเคมีครับ และแก้ได้อย่างถาวรนะครับ แล้วแต่เราครับใช้ยาเคมีก็ได้ หรือจะใช้ยาเป็นออร์แกนิก ก็แล้วแต่เราครับ มีวิธีรักษาครับทุกโรคนะครับ มีวิธีการรักษานะครับ